ไอ้เหี้ยนี่ชุดแก๊งเหรอ ใช่เหรอ ชุดแก๊งเหรอไอ้สัตว์ เปลี่ยนแป๊บ เชี่ยเฮ้ยนี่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 อันนี้ดีกว่าไอ้สัตว์ นี่เหี้ยวายบิดูรู้ไอ้สัตว์ จะเปิดแล้วกำลังสนุกเลย มาดูดิว่ามีรถอะไรอยู่ปะวะ ต้องมีสักคันแหละ ถ้ากูเบิกแถวนี้กูจะโดนกระทืบปะวะ ไม่ได้เดี๋ยวไอ้เหี้ย เบิกรถได้ปะวะไอ้สัตว์ กูจำได้ว่าที่นี่มันมีกระดาษเขียวกระดาษแดงกระดาษนู่นกระดาษนี่กระดาษนั่น <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์
ไอ้ม่วงขึ้นรถไอ้สีแดงขึ้นรถ พากูขายหนังกวาง ไป
คันนู้นให้
ไปไหน
คืนยาวนาย
เฮ้ย
ผ่านรักมาไกล ไกลโพ้นฟ้า
เฮ้ยเหี้ยเขามาเจอของดีเลยสัตว์
มานรัตติการ อาบแสงเลือนลาง กับความเวิ้งว้าง คืนนี้ลองมอง ที่แสงจันทร์ อยากชวนเธอฝัน ใต้แสงจันทร์งาม มีรักบางบาง เจือจางซ่อนอยู่ อาบสู่ใจเธอ
เฮ้ยเชี่ยโคตรเพราะเลย
จากมุมมืดแห่งจันทร์ จากความฝันของชาย ในเงารักแห่งจันทร์ และในคืนนี้
เชี่ยเพราะจัด
เบอร์เปล่าอะไร
มาเร็วมาเร็วขึ้นเลยสุลต่าน
และค่ำคืนนี้เพียงค่ำคืนนี้
ขึ้นรถ
ผู้ชายคนนี้รอคอยเธออยู่
น้อง น้อง ด่วน
พี่ตีไปขายหนังต่อยพี่ไปเตือนเพื่อนก่อนไป
ครับพี่
ค่ำคืนนี้คืนฝันคืนนี้
ไม่พี่ ว่า
แล้วแล้วพี่ให้คนไม่มีอาวุธไปเนี่ยนะโหล
มึงเอาไอ้แมสไปด้วยไอ้เออเอาไอ้แมสเดี๋ยวไอ้แมสอยู่ไหน
จะมีเราสองล่องลอยสู่จันทร์
ใครยืนหัวโดดอยู่ไหนไอ้หัวสลิมมันน่ะไอ้เปียกก็เปล่า ไอ้หัวสลิมนั่นไอ้เปียกเปล่า
สลิมไหน
เอามันไปด้วยเอามันไปด้วยไอ้บ๊อบบี้อะขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้นสุลต่านกูจะไปขายหนังกวาง
ไปไหนไปไหน
ไปดีไปดีขึ้นขึ้นสุลต่านมา
เออ เออสวัสดีครับ
ไปด้วยได้ไหมครับ
สวัสดีไปได้ได้ครับ
ไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ไอ้เปียกขึ้นมาดีเฮีย
สวัสดีครับ
โม่ไปไหนอ่ะ
ขึ้นมาเลยครับผม ได้เลยครับ
ขึ้นขึ้นมาเลยครับ
ครับสลา
ไปแล้วครับ เออ
ชื่อ
ไปเลยครับสุดหล่อทั้งหลาย
สุดา สุดาอยู่แก๊งไหนครับเนี่ยไม่มีแก๊งครับ
ว้าวแลมโบกินี่
เธอสุดาชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออู๊ดครับ
อูด
สวัสดีครับคุณโอ๊ต
อูดเป็นต่อหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
เออคุณคุณโอ๊ตครับ
แล้วอูดไหนครับ
โอ๊ตโอ๊ตหรือเปล่าครับ
อู๊ด NTR ครับ
เอออูดเอา NTR มีคนชื่ออูดด้วยเหรอครับเนี่ย มาใหม่เหรอครับ
ใช่ครับ
พี่พี่ชายพี่ชายเสียอาวุธอะไรอ่ะครับ
อ๋อ
ผมถือปากฉลามครับ
เอ้ยเฮียเขาตึงอ่ะ
เฮ้ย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 
พี่ชายได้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 ลงปากฉลามของเอ็น
โอ้ ใครไม่คาดเข็มขัดครับรัดเข็มขัดด้วยครับ
ทีอาร์ ครับ
ระวังระวังตกนะครับ
ครับพี่อู๊ดรัดเข็มขัดด้วยครับพี่อู๊ด
เอาตัวกระเด็นนะครับ
พี่อู๊ดครับรัดเข็มขัดหน่อยครับพี่อู๊ด
เฮ้ยเปียก
รัดรัดแล้วครับ
เป็นไรเอาเสียงไปเลยกันเนี่ยครับ
เออพี่พี่โอ๊ตชอบกินมัชเมลโล่ป่ะครับทำไมทรงผมเป็นแบบเนี้ยครับ
อ๋อพี่อู๊ดเขาเขาเป็นคนแบบว่า
ยุคเจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์
แต่กูขับรถอะไรกูเนี่ย ไม่ดูทางเลย
สุลต่านไง
พี่อู๊ดออฟโรเหรอครับ
ใช่ครับผมเป็นร้องเพลงเอฟิตมา
แดดม แดดมแดดมแดดมเอ้า
พี่โอ๊ตร้องเพลงให้ฟังได้ไหมครับ
ไม่หนังสัตว์มันอยู่ข้างหลังเนี่ยอ๋ออยู่ไหม
นี่หนังสัตว์อยู่นี่
อะไรเขาย้ายที่เลยควาย
ไอ้เหี้ยพวกไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์บ้าไข่วะไอ้เหี้ย
โง่ชิบหายโง่ดักดาน
อุ้ยพี่ด่าผมแรงเกินครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดสวย
สัตว์ เหี้ย ว่ากูไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยไข่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่เปตีครับขายยังครับ
เฝ้าเลยเฝ้าเลย เฝ้าเลยยังรอราคาสามร้อยก่อนได้เปล่าน้อง
เอาละครับ
โอเคครับ
โอ้ยไอ้ม่วงแปรงฟันบ้างนะ
พี่เปตีครับ เออคนคนนี้คนนี้เขาชื่อโอ๊
ปากเหม็น
คนนี้เขาชื่อ
ตครับ
อู๊ดครับอู๊ด NTR
ฮะ
เขาชื่อโอ๊ตครับ
สวัสดีครับ
ไม่จริงๆผมเป็นคนของสภาแหละ
สวัสดีครับสุดหล่อ
ใช่เหรอครับ
ฮะเป็นเป็นคนของสภา
ใช่
สภาพอ๋อที่เขาไล่เอาคนที่เขาไล่คนออกสภาวันนี้ไปไปคนนึงก็คือ มาแทนนะครับ
แล้วพี่เขาจะวิ่งไปไหน
ผิวกูวิ่งหนีเลย
พี่วิ่งแล้วพี่โอ๊ตไปไหนครับ
เปล่าครับ
พี่อู๊ดพี่อู๊ดพี่ไปไหนครับ
ผมได้เล่นครับ
พี่ พี่พี่พี่อู๊ดเต้นให้ผมดูหน่อยครับ
อะไรอ่ะ
เต้นให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
อะไรครับ ไม่ไม่ไปดีกว่าครับ
ไอ้แต่นมผม
พี่โอ๊ตเสียเป็นไร
พี่อู๊ดกินน้ำหน่อยไหม
พี่มันได้
ครับพี่โอ๊ต
ครับพี่อู๊
มากเลยครับ
พาพาพาผมไปสภาหน่อยครับผมอยากไปสภา
ดพี่อู๊ดกินน้ำหน่อยไหม
เอาไปไปตอนโอเคครับ
ใช่
ไอ้ม่วงรถมึงเหรอ
ไอ้ยพี่พี่ไปตีใช่
โหรวยเกิน
ไอ้ยพี่เปียกพี่เปียกพี่เปียกอยู่นี่ก่อนพี่เปียกพี่ไปตีเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาพี่อู๊ดเข้าไปสภาแป๊บ
อะไร เออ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 
เฮ้ยเก็บขัดอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยสีเขียวสีแดงไว้สัตว์ แล้วนึงกูงง
ลุงไปหาใครที่สภาครับ
ไปเดินเล่นครับผมอยากเจอ
โอ๊ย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 
อ๋อโอเคครับ
เอาแล้วลุงเขาหายไปไหนทำไมไม่เห็นในรถปะ
นั่งอยู่เบาะหลังเนี่ย
อ๋อ คุณคุณลุงมีตังค์ปะครับผมผมขอตังค์หน่อยได้ไหมอ่ะ
บี้ครับ
ผมไม่มีตังค์เลยเนี่ย
<laughs>
เลขเลข
ไอ้ครับเอ้ย
เฮ้ยคุณลุงให้จริงอ่ะ
รวยเกินลุง
ใช่เลขอะไร
เออกระเป๋ากระเป๋าห้าแปดหกครับ
ห้าห้า ห้าแปดหก ไม่ใช่ผิด เออไหนแล้ว
มันมันให้บนรถไม่ได้นะครับคุณลุง
เอาเหรอ เอาเหรอ
ใช่ครับที่ที่นี่มันให้บนรถไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
คุณลุงครับคุณคุณลุงชอบกินมัสเมลโล่ป่ะครับ
ไม่ครับ
พี่พี่บ๊อบ
ว่าไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชวนตำรวจไม่เป็นไร
จริงถ้าเกิดตำรวจชนเราอะเป็น
ถูก
เรื่องฮาเดี๋ยววะ เจอใครว่าก็ไม่รู้เดี๋ยวไอ้เหี้ย
คุณลุงจะไปหาใครเหรอครับ
ผมอยากเห็นสภาของที่นี่ครับที่ผมเข้ามาเนี่ยผมอยากเห็นมากเลยว่ามันเป็นยังไง
บอกจะไปเดินเล่น
พี่อย่า
โอเคครับ
พี่เบบี้บอกให้
เครื่องบินผมตกอะครับผมกำลังบินไปที่อื่นแล้วมันตกอยู่ที่เนี้ย
อ๋อ
อ้าว แล้วคุณลุงจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้แหละครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วผมบอกสภาให้ครับ
โอเคครับ
ไม่ต้องบอกครับไม่ต้องบอกครับผมมารับๆครับ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ
จริงๆผมเป็นหน่วยที่ที่ขึ้นตรงกับอีกคนนึงอะครับผมมาตรวจความเรียบร้อย
ปลอมตัวมาใช่ไหม
ใช่ตรวจความเรียบร้อยของสภาครับได้ข่าวว่าสภาห่วยมากช่วงเนี้ย
โอเคครับ
โอ้คุณ
อ๋อ โอเคครับ
คุณลุงคุณลุงใส่เสื้ออะไรเนี่ย
มิโนรุครับโนหนึ่ง
อือหือ นอนหนึ่ง
เจ
ครับผมครับ
๊คุณลุงครับคุณลุงคุณลุง
โอเคครับ
ครับ
คุณคุณลุงหน้าแปลกผมขอถ่ายรูปหน่อยได้ปะ
ได้ครับได้ได้ได้
พี่บ๊อบมาเร็วไปยืนถ่ายรูปกัน บ๊อบไปยืนข้างหลังข้างหลังข้างหลังคุณลุงคุณลุงครับหันขวาหน่อย เจ๊คุณลุงโคตรเท่ใส่ต้มหูสีทอง คุณลุงมีเบอร์ป่ะครับ
ลุงแบบ คือแบบทรงผมลุงแบบว่า
เอาไว้เอาไว้ติดต่อกันไหม
ทรงผมลุงกับเสื้อไม่เข้ากันเลย
ศูนย์หกหนึ่งเอ้ยเก้าหกเก้าหกเก้าหนึ่งหนึ่งหก
เก้า
เก้าหกหนึ่งหนึ่งหก
เก้าหก เก้าหนึ่งหนึ่งหกฮะ
เก้า ใช่ใช่
ทำไมมันมีหกตัว
เอ้าเหรอมันมีกี่ตัวทีเนี้ย
มันห้าตัวไม่ใช่เหรอลุง
ไม่มีโทรศัพท์
โอ้โห
คุณลุงอ่ะคุณลุงเอาโทรศัพท์ผมไปก่อนก็ได้เอ้ยไปถึงนะคุณลุงมีคนโทรมา
แล้ว
ฮัลโหลพี่เบบี้
ลุงเปล่าแล้วผมไปก่อนกันนะครับ
พี่เบบี้รอแป๊บหนึ่งน้องเจอคุณลุงเขา
แป๊บนึง
น้องคุณลุงมาส่งคุณลุงที่สภา
ดูยังไงวะดูยังไงอะ
อ่า
โอเค
อ่าเปิดกระเป๋ามาก็ได้ครับแล้วก็อยู่ซ้ายบนครับ
ห้าหนึ่งศูนย์
เอ้ยคุณลุงครับหลบหลบรถให้สภาเขาหน่อยครับ
มันไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางของรถไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
เออ
ลุงลุงก็
ผมไม่หลง
คุณลุงครับใจเย็นๆครับคุณลุงใจเย็นๆ
ลองไปถามเขาดูครับลุงบอกว่า ยังไง
ผมแจ้งตำรวจอะแค่นั้นอะ
เฮ้ย
<laughs>
คุณลุง
ทำไมดุจัง
มันมันไม่ใช่ที่ของรถอะครับ
อ๋อ ดีจะลงไปเก็บรถครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่ที่ของรถอะครับ
เฮ้ยคุณลุงเขาเขาจะเก็บรถน่ะ พี่สภาเปิดเลยพี่สภาเปิดเลย
แล้วคุณเดี๋ยวนะคุณลุงมีธุระอะไรติดต่อสภาหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าครับผมมาเดินเล่นครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ที่ของรถอะสภาจะทำผิดกฎของประเทศไม่ได้นะ
อะไรครับ ไอ้ไอ้นี่คุณลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่ออู๊ด
คุณลุงเขาชื่ออู๊ดครับเขาบอกชื่ออู๊ดเมื่อกี้
อู๊ด
ใช่ครับเขาบอกว่าเขาอยู่อู๊ดอยู่ NTR ครับ
เหรอครับ
โดนฆ่าไว้เนี่ยไอ้เหี้ยขวัญฆ่ากัน
ผมพาคุณลุงเขามาส่งครับ
พาคุณลุงมาที่ส่งครับ
เขาบอกเขาอยากมาสภา
ใครอะบอบบี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับพี่สกาเลต
เออเออ
คุณลุงคุณลุงเบอร์อะไรอ่ะ
เอ่อเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ด
คุณคุณลุงชื่ออะไรนะชื่ออู๊ดใช่ไหม
อูดอูด เจ็ดขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
เออเหี้ยโคตรเท่เลยโอ้โหเหี้ยเท่จัด ครับผม
เอาไว้เจอกันนะครับคุณลุง
ได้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 เดี๋ยวเจอกันได้ครับผม
โทรติดต่อผมได้นะครับ
ชื่ออะไรนี่
ชื่อน้องม่วงครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
อยากเห็นสภาของที่นี่มากเลย เชี่ยโคตรเท่ไอ้สัส นั่งแป๊บ เจ้าเท่ชิบหาย ประเทศเราเปิดอะไรใช่ปะ ประเทศเราเปิดยัง
Channel switch.
ประเทศเราเปิดยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประเทศเราเปิดยัง
เปิดแล้วครับ เปิดแล้ว
เปิดได้เลยปะ
Sound muted.
เจ๊ อุ้ยเชี่ย พาบ้านไหนใช้ปืนอย่างนี้วะเนี่ยไอสัตว์ยิงไม่เกรงใจชาวบ้านเขาเลย ถ้ากูเข้าไปกูจะโดนยิงตายไหมเนี่ย ทำ account ก่อน แป๊บนึงเฮ้ย มันมีอะไรบ้างไหนเนี่ย เข้ามาในสภามันให้เข้าปะ น่าจะให้เข้าแหละมันเป็นที่สาธารณะใช่ไหม <coughs> ลาเขียนผิดแก้แป๊บ เออเท่ดีว่ะ ไม่ผมมี story อยู่อีกประเทศด้วยไม่ได้เฮ้ยเหี้ย กูมีพิรุธเหรอวะ ยี่มันทำเข้าไปเนี่ยไอ้สัส เดินออกเนียนๆนะ
เฮ้ย ญาติใครอยู่ในสภา มีญาติใครอยู่ในสภา ฮัลโหล
ครับผม
กูรู้แล้วญาติใคร อ๋อญาติกูเองอะไม่มีอะไร
เฟี้ยวว่ะ ดูว่ามึงเฟี้ยวว่ะ
ฮะ
ผมมึงเฟี้ยวว่ะ
เทเวล่า เจ็ดศูนย์
เฟี้ยวจัดเลย
ก็อย่าบอกนะว่าว่าผมมาผมมาเดินเล่นเฉย
ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวไว้ว่าไปเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ใคร
ช่วยเฉินไง
ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
ไปดึงดูไว้เหรอ
ใช่ตะกี้เขาเพิ่งตีกันอยู่เนี่ย
ตีใครอ่ะ
เขาเขาตีกันอ่ะเด็กตีกันไปดูปะล่ะ
ที่ไหนอ่ะ
แลนดำ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่ไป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 เดี๋ยว
เบิกรถก่อน
เหี้ยโคตรเท่เลยว่ะ เหี้ยปัดจัด แล้วพี่แต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยพอดิ
กูเป็นมดเอ็ก
เดี๋ยวนะพี่
มันอยู่ที่ไหนนะสอนอเหรอ
อุ้ยทำไมมันแรงจังอ่ะ
เฮ้ย มีเอ้ยเด็ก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 เก่ามึงตีอยู่อ่ะ
อุ้ยทำไมมันแรงจังอ่ะ
ไอไอคนในแก๊งเก่ามึงตีอยู่อ่ะไอ
อุ้ยทำไมมันแรงกันอย่างนี้อ่ะ
ชื่ออะไรตอนนี้มึงชื่ออะไร
ชื่ออู๊ด
ไออู๊ดวุฒหรือวุฒ
อู๊ดอู๊ดเป็นต่อ อุ้ยทำไมมันแรงจังอ่ะ
แรงรถสภาไง
อุ้ยเบรกก็ดี
เด็กมึงตีอยู่อ่ะไอไอไออู๊ด
ไหนอะตรงไหนอะไม่เห็นมีใคร
นี่ไงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยแป๊บนึงถอยแป๊บนึง
ตีกันเลย เอาผมอยากให้รู้ใครมาผมมา
ไม่ใช่นี่มึงมึงเด็กแก๊งเก่ามึงอ่ะ
ก็นั่นแหละผมอยากให้รู้ว่าใครผมมา
ไอ้มึงก็ดูสิมึงก็ดูสิ
ไหนอะดู
ตีกับพวกแก๊งมอไซค์
ไหนอะดูแล้วอยู่เนี่ยไม่เห็นตีกันเลย
นี่ไงพวกมอไซค์น่าจะชิบหายตายห่าหมดแล้ว
ไหนไหนไหนมอไซค์อะ แต่รถพี่ดีว่ะโคตรมืดเลย
เราเราเราเข้าไปถามกัน ฮัลโหล my friend ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ตี
สวัสดีครับนะ
สวัสดี
ตีกันตีกันใครแดก
เอ่อ
โอ้ยเออขนาดนี้เรื่องมึงไอ้เหี้ย
เอ่อหมายหมายถึงยังไงครับนะ
อ๋อตีกันแล้วใครชนะใครชนะ
อ๋อก็ส่วนใหญ่เป็นพวกผมครับ
เค
ไม่ส่วนใหญ่ครับทุกไฟ
ใช่
ถูก
เป็นอย่างนี้ดีกว่า
ผ่านทรัพยากรอย่างเดียวครับ
ใช่ครับ
เขาผ่านเรา
โอเคตีจบแล้วฮะ
ยังครับนะ
ครับเรื่อยๆครับนะ
โอเคโอเค
น้าน้าเปิดบทเลยครับ
ดูไว้อยู่ไหนพี่ดูไว้อยู่ไหนอะ
ใครนะ
ดูไว้ดูไว้อะ
อยู่บ้านมันบ้านแรงหนึ่ง
ไหนอะพี่
เฮ้ยแม็กกูมีเรื่องจะบอกมึงว่ะ
ว่าพี่
คือตอนเนี้ยกูทำแลกเปลี่ยนเงินระหว่างประเทศแล้ว
อ่า
กูได้กูได้แท็กมาคันหนึ่งแล้วก็เงินอีกสองล้าน
ที่ไหน
ที่ที่นู่นไง
แล้วพี่เอาเงินที่ไหนอะหมายถึง
แลกที่นี่ไงแลกที่
ใช่หรอ
ถูก ตอนนี้มึงเรียกกูว่าไฮโซสีได้เลย เนี่ย
ไหนอะ
มันอยู่ในนั้นอยู่ในข้างหลังนั่นอะมันอยู่ในรู้ว่ามันต้องเข้าทางข้างหน้า ใช่ใช่
ได้เหรอพี่
ได้ดิรออะไรอะ
เฮีย
หามึงเนี่ย
ไหนอะ
ยังไงพวกนี้แหละ
เพิ่งมีโทรศัพท์หนูเพิ่งมีโทรศัพท์
น้าสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยญาติกูญาติกู
น้าสวัสดีครับ
อยากอยากมาดูสัตว์โลกที่อยู่อยู่ในกรงบ้าน
น้าสวัสดีครับน้า
สัตว์โลก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้า
สวัสดีครับผม
บอสสวัสดีครับ
สวัสดี โทนี่
ครับบอส
ขอแนะนำนวัตกรรมใหม่
นวัตกรรมใหม่
อูดเป็นตูด
อูดเป็นต่อไม่ใช่ครับนะ
นี่อยู่ในรถอูดเป็นตูด
สวัสดีครับพี่
ดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เขาลงมาเหมือนผมจะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาลงมาคือมึงจะแค้น
แค่ลงมาเนี่ย
ตัวจริงป่ะครับเนี่ย
ต้องพร้อมครับ
สวัสดีครับพี่อู๊ด
สวัสดีครับ
ผมติดตามพี่มาหลายปีแล้วพี่
มะนาวมะนาวน้ำผึ้งหน่อยไหมครับ
มีรถสักคันให้ผมยืมขับเล่นไหมครับผมอยากขับนู่นอะคันสีเหลือง สลิมไหมครับเนี่ย
คันสีเหลือง
หน้าตาโคตรคุ้นตรงผมก็คุ้น ตรงผม
ฟังไม่ออกจริงๆว่าเป็นใครฮัลโหล
จริง
โทนี่นั่งไปกับมันดิมันอยากลองขับรถอ่ะโทนี่
เอากันไหนไปอ่ะ
อันนี้ดารานะ
บอส
อาไอแปดมึงอ่ะอาแปดมึงอ่ะแปดมึง
หนวดโคตรคุ้นเลย
ไออู๊ดไออู๊ดดาราไง
ไอแซมพ่อมึงเปล่า
จบแคปมาด้วย
น้องที่พัดพากันไปอ่ะ
ป้า
มึงคิดมากกับเอง
ใช่ป้าผมหรือเปล่านี่
ใช่คนนี้คนที่มึงตามหามาสามปีอ่ะ
นี่ใช่ป้าผมหรือเปล่าครับ
กูรู้คนเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อมึงที่ตามหา
ถ้าถ้าถ้าพ่อกูไม่เคยไม่ไม่เคยพูดกูมึง
พ่อมึงอยู่เกาหลีมาสิบปี
ไปไปจบแคปกันไป
ใช่แต่พ่อผมจริงๆพ่อผม
ไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวให้ตำรวจไล่เรา
ใช่ใช่ใช่
ตำรวจไปดิ
อ้าวแล้วมึงจนทำไมเนี่ย นี่ใครเนี่ยอ้าวพี่โนดีครับ
พี่โดมาตามกูกลับเหรอ
ตกใจเลย
โอ้โหจานจาน
มาตามผมกลับเหรอ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่โนสวัสดีครับ
ไม่มันแรงจังวะโทนี่
อันนี้เหรอคันนี้เหรอครับกากที่สุดในในพรมแดงกากที่สุดแล้วครับ
ใช่เหรอ นั่นมันไปจกตรงไหนอะไปจกตรงไหนอะขอเข้าคุกสักครั้งหนึ่งเลย
มาครับลุง
อันนี้กากที่สุดเหรอ
ใช่คันนี้กาก
ใช่เหรอมันเลี้ยวดีจังวะเออแต่มันมันไม่แรงเท่าพอร์ตคันที่กูขับมาเลยนะ
ใช่ครับ อืม
แล้วถ้าไปคิดทำสีนี้เนี่ย
อืมไม่ครับผมให้คนอื่นยืมครับมันไปทำสีรถพระราชทานอะดิ
<laughs>
เป็นไงบ้างครับลุงที่นู่น
อะ
ที่นู่นเป็นไงบ้างครับ
ไม่ดีกำลังจะตีกับสกอต ไม่มาด้วยเหรอ มาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามึงมาเดี๋ยวกูกลัวเขากรี๊ดกันเด็ดๆแต่ประเด็นอะ แต่ตัวไหนตัวไหน
เนี่ยนี่ครับตรงไปครับลุงซ้ายซ้ายครับซ้าย เข้าซ้ายหน้าเลยนี่
ลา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 
ไอ้พิมพ์รีบบอกมีคนอยากโดนตำรวจไล่
สวัสดีครับน้องเวนสุดน่ารักสุด love สุด love สุด love
พี่วินพี่เลิฟ
แล้ว
พี่รักขอ cap อันดิ ขอแคปแดงอัน
นี่มึงถ่ายไอวินเลยเหรอ นิสัยไม่ดี
อยากเข้า NTR ครับ
ถ่ายอะไรพี่เลิฟถ่ายอะไรวะ
เดี๋ยวนี้มาถ่ายกันแล้วพี่
ฮัลโหล NTR รับรับรับคนเข้าแก๊งไหมครับ
อะไรนะครับ
รับคนเข้าแก๊งไหมครับ
รับไหม
ไม่สรุปพี่เป็นป้าผมปะเนี่ย
นะครับ
อะไรนะ
น่าจะแก๊งเต็มแล้วครับ
ใช่หรอผมอยากเข้ามากเลยอ่ะ NTR
เกินไปครับลุง
จริงผมอยากเข้าจริงจริงเดี๋ยวเนี่ย อยากตีกันดูไว้อ่ะ
นี่มันคัน
ผม
ไม่ใช่
มาเร็ว
มันผิดคันนะแซมนะ
แต่ผมซื้อเซอร์ไพรส์พี่โทนี่ไง
อ๋อมันเป็นของตัวนี่
นี่ตำรวจเลยโทนี่ ตำรวจกี่คนวะดูไงอ่ะ
มันดูไม่ได้ครับลุงไม่มันไม่ไม่บอกครับ
อ๋อห้ามบอกเลยเหรอพี่เชื่อโคตร
ไม่บอกครับลุง
ไงเราก็เราก็ชนรถมันไปก่อนไงพี่แล้วให้มันวิ่งให้มันตื่นเต้น
ดูมาตามกลับเหรอ ตีกันยัง
เอาลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนึกว่าอูเป็นต่อ
ดีน้องชาย
สวัสดีครับจบครับจบครับไปหาให้ตำรวจไล่อะ
ปนดิโทนี่ มาแน่ละ
แล้วดิพี่ป้นดิ
ต้องตามดิกูยังไม่ได้นอนเลย
ใช่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวตำรวจมาแน่กูว่า
มาแน่แล้วปนอ่ะ
ใช่เหรอถ้าปล้นมันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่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 
โคตรเท่
กูตกปลาอยู่วันนั้นแบบแค่ลองปล้นไอ้เหี้ยตำรวจแม่งมา
เชี่ยเท่เกิน
ไม่มีใครมาเลยวะ
ตำรวจเขาไปทำอะไรกันวะเขาตีกันปะ
ใช่เขาตีกันอยู่
มันต้องไปจกปูนข้างสอนอไอ้โทนี่
โทนี่เขาอุ้มหรือเปล่า
เออใช่เขาอุ้มมันอยู่
มาแล้วมาแล้วหวอมาแล้วหวอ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  เฮ้ยแววแววแวว
ไล่อุ้มพี่เขาไล่อุ้ม
อุ้มนี่
เขาไล่อุ้มกัน
อาวุธอาวุธหายเลยป่ะพี่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
มาเนี่ยมาแล้ว
คันนู้นครับคันนู้นครับคันนู้น
ไปครับไปครับ อ่า
ไม่ให้กูตั้งตัวเลยสัตว์
รีบยิงเกิน ซ่อมได้กล่องหนึ่งครับลุง
ไม่เหรอ ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อมระดับนี้ไม่ต้องซ่อมละ
ที่คุณตาเนี่ยที่นี่
เป็นไง
ต้องพิมพ์ต้องพิมพ์ครับลุง
พิมพ์ว่า
ต้องพิมพ์ไอ้
ตำรวจชนได้หน่อยครับชนได้หน่อยชนได้หน่อย
เอามาก่อนครับลุงแล้วก็พิมพ์ว่าเมนูแอดมินเอ้ยเมนูไม่ใช่
ไม่เขาชนให้ได้ปะเขาชนได้ได้มั้ง
จำไม่ได้แล้ววะ
เขาน่าจะใจร้ายไม่ชนเราขนาดนั้นเลยเหรอ
ชนให้ได้ชนให้ได้ครับอันนี้ผมจะพิมพ์
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนได้แล้ว
ชนหน่อย emote เมนูชนชนชนหน่อยครับ
ขอบคุณครับตำรวจใจดีจัง เฮ้ยตำรวจผมยังไม่ได้นี่เลยมันสอยหลังไม่ได้เมื่อกี้เนี้ย
ลุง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 พิมพ์ emote เมนูดีกว่าไหมครับง่ายกว่า
เออ
page up อ่ะไอ้ page down ครับลุง page down แล้ว slash emote เมนู
เมนู
โอเคฮะอ๋อเรื่องจะจัดการ
อ๋อโอเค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 
รีบยิงเกินน้อง
เฮ้ยมันถอยมาหลังไม่ได้เว้ยเวลามันกดถอยหลังมันต้องเดินหน้ามันต้องปล่อยทั้งหมดเลยปะ
ก็ถอยหลังใช่ครับ
เออเฮียแม่งโคตรดี เฮียแม่งโคตรเท่ อย่างนี้รถพลิกพลิกคว่ำทำไงอ่ะ
พี่ความก็อี emote นะครับลุง
อ๋อ emote เอาเหรอแล้วทำไมเขาตั้งอย่างนั้นอ่ะ
เอ่อ ตำรวจเราหลุดแล้วลุง
ฮะ
ไม่เคยทำว่าไงพี่พี่ก๊อต มัน crash อ๋อมัน crash
ตำรวจหลับใน
มัน crash
ชนไปแล้ว
หลับในเฉยเลย
มัน crash ไปแล้วครับลุง ไปไปซ่อมก่อนไหมครับลุง
ไปไปไป
กลับบ้านก่อนก็ได้ฮะเดี๋ยวช่าง
มีกองมีกองมีกอง
ต้องไปหาที่จกปูนนะถึงจะมีตำรวจอ่ะ
อ่ามึงเรียกอะไร
แก๊ง
เออพี่ก๊อต
เดี๋ยวไปไปบ้านดูไว้ก็ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไอ้นี่ก่อน
มันก็ต้องใช้กล่องอยู่ดี
ไม่เดี๋ยวไปบ้านดูไว้ไงเดี๋ยวไปบ้านดูไว้ไงเดี๋ยวให้ดูไว้ไอ้นี่กล่องซ่อมมันแพงตัวนี้ขึ้นมา
ไอ้เจ๊มันรู้ด้วยว่ะว่ากล่องซ่อมแพง
รู้ได้ไงครับลุงว่ามันแพง
สุลต่านอูด
รู้ได้ไงครับ
ก็มัน
แฟมิลี่
พวกมึงไม่ได้ซ่อมกันบ่อยอ่ะมันน่าจะแพงอ่ะ ถ้าแบบ ถ้ามันมันมันถูกคงซ่อมแล้วอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวไปละฮะเดี๋ยวไปละ ทางไหนวะไม่ใช่บ้านเองอยู่นี่หรอ
ตรงมาครับตรงมาครับลุงตรงมา อ่ะข้างหลังครับลุง ถอยครับถอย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 อีก ขวาครับ
ตัวครับตัวครับตัวครับ
เดี๋ยวเจอกันโทนี่ไปก่อน
มีอะไรกันอ่ะ
ได้ครับลุง
ได้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ไว้ไว้เจอกันครับ
เฮียยาเฮียยา
ออกในบ้านก่อน
พี่
เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ ค่อยมาเล่นใหม่